สวัสดีครับนานะนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมยังช่อง Bangdee Fishing นะครับผม วันนี้ก็พามาออกหมายที่หมาย สะพานรถไฟนะครับผมนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับผม สิบเอ็ดโมงสิบห้าแล้วนะครับผม เพิ่งมาถึงหมายนะครับผมเพราะว่า ตะกี้ไป ว่าจะไปตกที่คลองชวดพร้าวนะครับผม พอไปถึงตรงสะพานนะครับที่ไปลงเมื่อรอบที่แล้วนะครับผม มีนานะเขายกย่ออยู่ครับผมอยู่ตรงสะพานนะครับผม และก็หมายที่จะตกปลามันก็อยู่ใกล้ๆสะพานนะครับผม ถ้าจะตกไกลหน่อยก็ต้องเดิน ต้องแบกสัมภาระเดินไกลนะครับผมก็ เลยย้ายหมายมานะครับผมนะครับตรงนี้ก็อ่า พอจะมีช่องว่างให้ได้นั่งตกอยู่ครับผมนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้เหยื่อที่เหลือจากหมายอ่าคลองด่านนะครับ หมายของด่านเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับผมนะครับเหยื่อเหลือนะครับ ก็แบ่งตกสักครึ่งนึงครับผมเหลืออยู่อีก ครึ่งนึงนะครับ ก็ลงเบ็ดได้อยู่สี่คันนะครับผม วันนี้จะลงอยู่สี่คันพอนะครับ เพราะว่าช่องว่างด้านหน้ามันมันมันแคบครับผมด้านซ้ายขวาก็มีผักบุ้งนะครับลอยก็เดี๋ยวจะใส่อ่าน้ำผลไม้นะครับผม หมักน้ำผลไม้แทนอ่า แทนน้ำที่บ่อนะครับผม เหยื่อจะได้หอมๆแล้วมันอืม อ่า หอมด้วยหวานด้วย ตัวเกี่ยวก็ใช้เป็นเม็ดโฟมนะครับผม เม็ดโฟมเล็กๆนะครับผมเพราะว่าเราใช้เบ็ดแค่เบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับ ฝั่งทางนู้นก็มีนานะเขาลงอยู่ครับผม น่าจะขาประจำครับเพราะว่ามาทีไรก็จะเจอรถคันนี้ตลอดครับ อากาศร้อนนะครับแต่ว่าก็มีลมพัดอยู่ครับผม ไป เหยื่อพร้อมครับผม โอเคนี่พอครับวันนี้ น้ำขึ้นอยู่ครับหมายอ่าบริเวณนี้นะครับผมหมายอ่า คลองเจ้าหมายสะพานรถไฟนะครับผม เพราะว่าหลายวันก่อนก็มีฝนลงมา เยอะอยู่ครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปลงไม้แรกกันนะครับ ตอนแรกกลับจากคลองชวดพร้าวนะครับตอนแรกว่าจะขับรถกลับบ้านแล้วนะครับผมนะครับ ก็แวะมาดูอ่าตรง หมายสะพานรถไฟตรงนี้ครับผม ก็ไหนๆออกมาแล้วก็ เอาสักหน่อย ไปเหยื่อชุดแรกพร้อมครับผม ลุย นี่ โอ้โห ตะเพียนไซส์สวยครับผม เอาเบ็ดดึงอีกครั้งนึง แต้มครับสองแต้มติดแล้วครับ ตะเพียนแต้มที่สองครับ ใสสวยแล้วครับผมของเจ้าครับ ว้าว ตะเพียนไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม สภาพหมายครับคลองเจ้าหมายสะพานรถไฟนะครับผมนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับผม ตอนแรกๆอ่าร้อนยังมีลมพัดอยู่แต่ตอนนี้ลม ลมไม่พัดเลยครับตอนนี้ร้อนอ้าวมากเลยนะครับผมนะครับปลาก็เข้าใช้ได้อยู่ครับผมปลาตะเพียนนะครับไซส์สวยๆนะครับ ตะกี้ได้ปลากระมังมาแต้มหนึ่งครับผมนะครับ ปกติหมายนี้ไม่เคยเจอปลากระมังครับ อาจจะหลงมา <laughs> ปลานิลไม่เข้าครับผม ผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้ว ไม้นี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะเก็บของนะครับผม เหมือนจะไม่ไหว เหยื่อที่เทเมื่อกี้ครับผม <laughs> ยังเหลือนะครับ เดี๋ยวเอาไปรวมกับเหยื่อเก่านะครับ เหยื่อเก่าที่แบ่งมาเมื่อกี้ครับผมนะครับ เดี๋ยวไปรวมนะครับผม แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ มัดปากถุงให้แน่นแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะครับผม ไม้นี้น่าจะเป็นไม้สุดท้ายครับ เดี๋ยวไม่ไม่ลงเพิ่มนะครับผม ปลาตะเพียนเข้าดีอยู่ครับวันนี้ ลงไปชั่วโมงกว่านะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ ปลาตะเพียนก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าอ่ามันเริ่มมีน้ำนะครับผม น้ำมันเริ่มเยอะขึ้น มีฝนมีอะไรมานะครับ มีน้ำใหม่เข้ามา ปลาดึง ไม่อยู่ครับ หลุดไปแล้ว ตอนนี้ก็เกือบเกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ นี่ถ้าอากาศไม่ร้อนนะครับ มีลมพัดเย็นๆหน่อยนะครับ ว่าจะนั่งอยู่สักสี่โมงห้าโมงเย็นนะครับผมนะครับอ๋อเมื่อกี้ลืมนะครับผมนะครับ เมื่อกี้มีอ่าไอดอลมาทักทายครับผมลืมนะครับ ลืมหยิบกล้องไปถ่ายนะครับผม เป็นน้ำหมึกนะครับผม น้ำหมึกจากช่องจากช่องอ่าหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวนะครับผมนะครับเมื่อกี้เจอน้ำหมึกมานะครับผม น้ำหมึกมาจอดรถข้างหลังนะแวะทักทายนะครับผมเอ่อมาจากคลองสิบสามนะเมื่อกี้ได้ทักทายได้พูดคุยกันอยู่ครับผมน้ำหมึกก็ยังไม่มีโอกาสได้ออกหมายด้วยกันสักทีนะครับ คงต้องหาวันนะครับ หาวันนัดนัดกันสักวันหนึ่งนะครับน้ำหมึก <laughs> แล้วน้ำหมึกดูอยู่นะครับ ผมนัดนัดสักวันหนึ่งนะครับผมนะครับ ผมว่างประมาณวันศุกร์วันเสาร์นะครับ ผมนะครับ นัดได้นะครับผมนะครับครับนะนะเก็บของเลยครับตอนนี้ <laughs> ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆนะครับผมนะครับ อากาศร้อนครับผมนะครับ เหมือนจะไม่ไหวครับวันนี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าว่ากันใหม่ครับผมนะครับ ปลาตะเพียนก็เริ่มไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วครับ ไหมของเจ้าครับ ไหมตรงสะพานรถไฟนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับผม ชั่วโมงกว่าๆนะ พอได้ทอดอยู่ครับผม หมายสวยครับ หมายสะพานรถไฟครับผม หมายเด็ดหมายดังอีกหนึ่งของคลองพระองค์เจ้าไชยานุชิตนะครับผมนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับ ก็มีนานาหลายท่านเขามาลงอยู่ฝั่งโน้นนะครับผมนะครับ เห็นเบ็ดอยู่หลายเจ้าเลยครับผม อากาศร้อนครับวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผมวันหลังว่ากันใหม่ครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับผม อืม ปลาตะเพียน ไซส์สวยครับ มีตัวใหญ่อยู่ครับผมนะครับ ได้แต่ปลาตะเพียนครับ มีตะเพียนหางแดงด้วย ครับท้ายคลิปแล้วนะครับนะนะวันนี้ขออนุญาตนะครับผมนะครับขออนุญาตชิงก่อนชั่วโมงกว่าเองครับวันนี้นะครับ อาอากาศร้อนนะครับผมนะครับ เดี๋ยววันหน้าว่ากันใหม่ครับก็ฝากเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผมฝาก กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง Bangdee Fishing ให้ด้วยนะครับผม หมายหน้าไปออกหมายที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปสนุกๆมาให้นะนะ ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันดีนะครับผม หมายนี้ก็ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ กลับแล้วครับผมนะครับเสื้อ เสื้อด้านในนี้เสื้อยืดเนี่ยเปียกกันแล้วครับเปียกเหงื่อนะครับผม <laughs> เสื้อนี้ก็เปียกครับผมนะครับโอ้อากาศร้อนมากครับผมนะครับ โอเคหมายหน้าว่ากันใหม่ครับผมหมายนี้ก็ขออนุญาตชิงก่อนนะครับผมนะครับ สวัสดีครับ